รียก็ข้างมาสามพปีหรียงสามพัปีหนึ 3, ่งก็ข้ามมาเก้าปีพอแล้วเราไปทำเสร็จหมอก็กลวดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คน,นแล้วก็ไม่พอใจเอ๋หมอบอกว่าไม่ต้องใจทำไมฉันไม่ต้องใจเพราะว่าสบายใจให้แล้วหมอมันก็ไม่เอาโดงเฉพาะสองข้างนี้ทำให้หูเลยยินดี สังค <c oughs> <c oughs> ุณสังคุณสังคุณรัฐบาลแคนาดาเวลาที่ไปทำตาก่อนจะมานี่หลวงพ่อก็ไปทำตาตาข้างขวามันทำอยู่ไม่นานแล้วก็ปิดไปสามวัน สันเวลาจะเปิดมันก็ไม่ให้เปิดเองม่เปดมันต้องเปิดอะไปเปิดเองนะแล้วก็ลอคานจะเปิดเองอยู่แล้วก็ไปเขากปเปิดให้เปิดให้ตาทําตาด่แพงนะ ันคานไม่ควอย่างน้อยก็ต้องสามสี่พันอ่าไอ้มเอาเงินไปใจ่ายให้ทีเอาไปจ่าบอกหมอไม่เอาทำไมไม่เอาบอกหวบบยรัฐบาลออกให้แล้วเอ๊ะมันอ้ค้างลก็ถามว่าเวลาที่หลวงพ่อจะฉันอย่างที่ฉันยอนน่ย ที่อยู่มันไทยเนี่ยฉันอย่างเดียวกันเ <c oughs> ท่มิตเนี่หลวงพ่อจะไปเอายาสามเดือนสองครั้งสี่เดือนปีสี่เดือนน่ะเ,เพราะว่าปีหนึ่งสามครั้งครั้งละสามหมื่นแต่ก่อนที่หลวงพ่อมาใหม่ๆนี่ไม่มีปัจจัย ไปกลัววเสร็จแล้วก็ให้ยายาไปเอาก็อเอาแปดพันหลวงพ่อไม่ม,ไมีไม่ม่ถึงแปดพันนะไม่มีแปดพันหมอก็ไม่ให้ไม่ไม่รู้จะทำยังไงก็ กลับมาเรียอายะกันได้โอ้ยกว่าจะได้เงินไปให้หมอหมอบอกว่าโอ้โหยามาทำไมมันแพงอย่างนี้ <c oughs> สองอาทิตย์กว่าจะได้ไปเอาอยามาได้นี่ยยาอย่ายงเดียวกันเนี่ยไปที่เมืองเคนลอยาอย่ายงเดียวกันเนี่ บอกว่าเ,เที่ยวหนึ่งเนี่จะสามหมื่นขื้นที่ที่นี่นะสามครั้งสามหมื่นเที่ยวละสามหมื่นเราเ็สามหมื่นมันก็ต้องพันหนึ่งอ่ะพันเหรียญเอาไปให้เอาไปให้หมอหมอบอกว่า อ,อ,อยู่จ่ายแค่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะแล้วสิบอสิบเปอร์เซ็นต์ก็เกาเ้าร้อยเก้าร้อยบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเสีหลังมาบอกว่าเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องเอสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องสาใจแล้วอย่งนี้ทำไมที่ไม่ต้องใจ บอกว่าหลวงพ่อเป็นซีเนียแล้วซ <laughs> <laughs> ีเนียก็แปลว่าคนแก่โ <laughs> ดมากเนี่ยจะไปโลงพ่อพย์ย์จะไปเข้าที่ราชการที่เขาต้องผ่านแล้วต้องเสียเงินเนี่ยอายุอย่างหลวงพ่อนี่ยเขาไม่เก็บแล้วเวลาที่หลวงพ่อไปฉันแต่ก่อนก็ ไปฉันสตาบักห <c oughs> <c oughs> ลวงพ่อต้องฉันกาแฟแก่ๆไม่งั้นอนไม่หลับเพราะไม่ได้ฉันกาแฟนอนไม่หลับหรอกไม่รู้ร่างกายมันกลับไปยังไงแล้วกาแฟนี่ต้องอสตาบักด้วยสิยางบินก็ไม่ไม่ถูกคอไมสตาบักสตาบักก็หลวงพ่อต้องใจค้าคง,งเงินเรียบรวอ เอ์เพรสโซ่ดับเบิลเอ์เพรสโซ่มันชื่อของกาแฟดับเบิลก็คือสองหลวงพ่อต้องสองช็อตเขากินช็อตเยก็เกือบใจแล้วมันแก่รวมพ่อเอาสองช็อตสองช็อตก็สองเหรียญสองเหรียญหลวงพ่อไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็หลายปีฉันไปหลายปี หมดไปสองพันถ้วยสองพันเทีย่ยวโยมเออโยมไปส่งเนี่ยขับรถไปส่งเนี่ยเข้าไปส่งทีหนึง่งหลวงพ่อก็ขีดไว้ส่งทีเนึ่ยหลวงพ่อก็ขีดไว้ขีดไปขีดมาได้สองพันขีดโอ้โหยมนี่ส่งหลวงพ่อสตาบักซะสองพันขีดเลยหมายความว่าสองพันเที่ยว ไอเที่ยวหลังงมันเนี่ยจะหลวงพ่ออายุเก้าสิบแล้วอายุเก้าสิบแล้วไอรานไอรานจะแวมันก็ไม่คิดตามอีกแล้วพอมันเห็นหน้าพอมันเห็นหน้ามันมีมันจำรถได้พอมันเห็นหน้ามันทำไว้เสร็จเรียบร้อยไปถึงนั่งฉันเลยเสร็จแล้วก็กลับ เมือนแคนาดาเราให้โยมฟังนิดหน่อยว่าถ้าหากว่าที่ไหนมีคุณธรรมแล้วที่นั่นก็มีความสุขถ้าหากว่าขาดคุณธรรมอะไรก็ต้องมีความทุกข์เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อก็จะอธิบายถึงเรื่องมนุษย์มนุษย์เนี่ย เขาแปลว่าคนมีใจสูงมณนะอุตระแล้วเขาก็มาบวกกันเขา้ากลายเป็นมนุษย์เราเรียกกันว่ามนุษย์เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เนี่ยสามารถคิดได้พูดได้สื่อสารกันได้ทำอะไรต่างๆเนี่ย มีความประเสิดกว่าพวกสัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์ทั้งหลายที่มันเกิดมาเป็นพันปีหมื่นปีนี่มันมันก็โบโบเบเบ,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 บอะไรมันก็ไม่ได้มีความเฉลียวฉลาดเหมือนคนเพระเาะฉะนั้นพวกเราที่เรียกว่ามนุษย์นี่พระพุทธเจ้าจึงได้สอนว่า มนุษย์นี่ถ้าจะเป็นมนุษย์จริงๆคือมนุษย์นี่อถ้าพระเจ้าตรัสว่ามนุษย์สามนุษย์สมงนุษย์สัตว์เทวมนุษย์สัตว์อริยมนุษย์สัตว์หันโตมนุษย์สัพเพโตมนุษย์สัมเนียโกมนียเป็นมนุษย์แต่ว่าที่จริงแล้วคนนั้นคือสัตว์ แล้วถ้าหากว่าเป็นมนุษย์คนนั้นมีธรรมมาก็เป็นเรียกว่าเป็นเทเวราถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์จริงๆก็ชื่อว่ามนุษยสมนุโสอย่างนี้มน,มนุษย์สมนุโสนี่ขาจะต้องอยู่ในตั้งอยู่ในธรรมอะไรซึ่งจะเรียกว่าเป็นมนุษย์สมนุโส ทำอยู่สองอย่างที่มนุษย์จะต้องเป็นตัวมนุษย์จริงๆที่ท่านแสดงไว้ว่าทำสองอย่างคือหนึ่งความละอายแก่บาปสองความเกรงกลัวต่อบาปในภาษาบาลีท่านเรียกว่าฮิริความละอายต่อบาปโอตบะคือความเกรงกลัวต่อบาปทั้งสองอย่างนี้ถ้าหากว่า ผู้ใดร่วมละเมิดคือหมายความว่าทำบาปเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นมนุษย์สัพโตอย่างไปขี้โกงเขาบ้างอย่างจะไปหลอกลวงเขาบ้างอย่างเท่พากันไม่รู้จะทำบุญรุมทานบ้างอะไรอย่างเนี้ยคนนี้ก็จะเข้าอยู่ในเขตมนุษย์สัพเพ เคือปตัวเป็นมนุษย์แล้แต่ตายเมื่อไหร่ก็ไปเป็นเปรตเ,เมือน,นั้นเป็นอย่างนั้นทีนี้บางพวกนี่จิตใจอมหิตโหดไรไม่รู้จกักต่้มจักสงไม่รู้จักอะไรต่างมากคื <c oughs> อไม่รู้ว่ามันเป็นบาปกินเย้าว,ว่าไม่ใช่บาป กินยาเสพติดก yes. ็ไม่ใช่บาปฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ก็ไม่ใช่บาปโกหกหลอกลวงก็ไม่ใช่บาปอย่างนั้นั่นมันเข้าใจผิดพอเข้าใจผิดอย่างนั้นแล้วเราก็ไปทําในสิ่งที่ไม่ดีนั่นจะเรียกว่ามนุษย์นมนษยนะมนุย์นะมนยนนุยน่นุย์่ย ว่าง่ายๆก็คือสัตว์นรกเรกียกว่า,าตามภาษาบาลีว่ามนุษย์นิลลายะนินยนกโกอย่างนี้เป็นต้นเ <c oughs> มื่อบุคคลคนนั้นตายไปแน่นอนต้องไปเมือนงนรกแน่ไม่ต้องสงสัยที่นี้มนุษย์เทวะ มนุสสเทโวนะั่นคือเขาทำอะไรเขาเรียกว่ามนุสสเทโวมนุสสเทโวคือคนที่รู้จักทำบุญรู้จักฟังเทศรู้จักนั่งสมาธิรู้จักเรื่องนับจิตใจของตนแล้วก็บำเพณการกุศลนานับประการนี่เขาเรียกว่ามนุสสเทโวเมื่อตายไปเมื่อไหร่ก็ไปเป็นเทพมานั้นมันเป็นอย่างนั้น นี่คือความจริงเราพูดตามความจริงมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเราจะไปทำสิ่งที่เรียยวกัเป็นบาปนั้นเพื่อมันทำเรี่ยๆกันมันไม่ใช่ทาว่ามันจะเสด็จจนตามโซโรปไปทุกภพทุกชาติเพื่อที่จะตามล้างตามผลานส่วนว่าเราพากันทำบุญ บุญก็จะตา,ามไปส่งผลดีให้กับเราเนี่ยเยอยกว่าสนับสนุนให้มีความสุขให้มีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์ส,สินสมบัติต่างๆอย่างนี้กเยอยกว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพนานสมบัติอย่างนี้เป็นสน้นเพราะฉะนั้น ในเป็นโชคดีที่สุดที่พวกเราเกิดมาแล้วพราะพุทธศาสนาเราเราก็ได้เห็นว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีเราสามารถเลือกได้เรามีอิสระที่จะเลือกได้เจ็มที่สร้างบุญไม่มีใครมาขัดขวางได้เราล่าจากการทำบาปเราก็ถือว่าเรามีสิ่ง ก็ไม่มีใครขัดขวางได้เราต้องการอยากจะทำสมาธิเราก็ทำสมาธิด้วยความเป็นอิสระไม่มีใครมาขวางกันได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยขอให้แา่กันมีสติคำว่าสตินี่คือแปลว่าความระลึกไ,ได้ความระลึกได้ข้อนี้เนี่ย แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเตือนใจแต่ว่าการที่จะให้ดีนั้นต้องสร้างสติเอาไว้เป็นเครื่องสํมรองในเมื่อเวลาคนเรานั้นมันอาจจะมีเผลอเวลามันเผลอแล้วลมันไม่เข้าใจหรือเห็นผิดเป็นสูกไปเลยนั่นก็เรียกว่าเผลอถ้าเผลอ ก็คือการขาดสติถ้าไม่เผอก็คือการมีสติย่างนีการที่จะมีสติสำรองได้นั่นก็่อเมื่อเราทำสมาธิเพราะว่ามาทำสมาธิแล้วก็ผิดพลังจิตพอผิดพลังจิตแล้วพลังจิตก็กลายเป็นสติสติก็จะอยู่ที่จิตของเราแทรกซึมอยู่ที่จิตของเรา ฝังจำิตอยู่ที่จิตของเราแล้วพลังจิตที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่าเราทำสมาธิห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีอะไรก็าตามเรา่อทำเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่หายสูญสลายัวมันจะกลับไปนอนเลื่อยอยู่ในจิตของเราแล้วเมื่อกลับไปนอนเื่อยอยู่ที่จิตของเราแล้วมันก็มีสติคิดได้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำสมาธิซะเลยมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสะสมที่สมจติตแนวอะไรมาสะสมมันก็ไม่มีอะไรสะสมก็ต้องปล่อยว่างเปล่าพอปล่อยว่างเปล่ามันก็หมดเขาเรียกว่าหมดสติเมื่อเป็นเช่นนั้นเข,เขาเขาก็จะต้องทำบาป สารพัดที่เขาสามารถจะทำได้ก็ทำไปเรื่อยๆคนเราเนี่นะมันมีชิวิตมันมีมานะถสือตัวแ่าเราเนี่ยยอดกว่าคนอืน่นเสือไปเือมาเขาว่าเหนือฟ้ามันต้องมีฟ้ามันก็ต้องมีคนยอดกว่าเขาต่อไปอีกคนยอดกว่าเขามันก็ต้องมีคนยอดกว่าเขาต่อไปอีก เรื่องมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดมีมานะมีชิติเสื่อมเสื่ออะไรใครแงงำสั่งสอนก็ไม่ฟังอะไรอย่างนี้ถ้ามันเกิดขึ้นก็พูดเดยเมื่อไรนะให้ีบหาหนทางแก้ไขอย่าไปปล่อยให้้ความมานะชิติหรือว่าความไม่ดีเหล่านี้ฝังสนิทเพราะว่าความไม่ดีอย่างนี้เนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นจุดดำจุดดำตัวน,นี้มันไม่มันเล็กกว่าเข็มแต่ว่ามันมีอิสิบคนจิงกว่าไม้กวาดมมีอิสิบคนจิงกว่าเหล็กแข็งยิ่งกว่าเล็กมันเหนียวนั่นที่สุดก็คือตัวจุดดำนั้นจุดดาเพราะฉะนั้นในการที่เราจะแก้ไขพวกนี้นั้น ก็คือการส่งเสริมสติของเรานี่ให้มีความแก่กล้ายิ่งขึ้นหลวงพ่อเองเนี่ยจะสมาชิมาับปเวลามีขีเสนกี่ีอะไรครับน่นับไม่ถ้วนเนาก็ยังนั่งสมาชิอยู่เมื่อเช้าก็ยังนั่งสมาชิอยู่ก่อนจะออกมานี่ไเหมือนพราะอะไรเหมือนกันกบพวกเขาเป็นเศรษฐี ยิ่งเป็นเศรษฐีเงินก็ยิ่งเข้าอไ้คนจนน่ะยิ่งยิ่งจนมันก็ยิ่งไม่มีเง,งินจะมใช้คนเป็นเศรษฐีวันหนึ่งเข้าสังล้านวันหนึ่งเข้าสังเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอะไรันก็เข้ามันแต่ว่าคนจนเราสักร้อยมิลก็เกือบตายอย่างนี้เป็นส้นเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เราจะสร้างสติของเราขึ้นมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำเป็นคนรวยคือว่าหมายความว่ารวยสติรวยสติก็ค,คือการที่สามารถถอนออจุดลำคเรียกว่าจุดลำออกไปจากจิตใจของเราให้ได้มันก็จะทำให้เรามีความเบาและมีความแน่นอนคือว่า เราไม่ต้องไปอบายภูมิเพราะว่าถ้าว่าเรามีจุดดำออยู่แล้วนี่เราไม่แน่มันจะ,ะเวลาที่เราตายมันอาจจะไปเป็นสุนัขสันทีก็ได้เขาเรียกว่าอบายภูมิรออยู่แล้วแต่ว่าคนที่ทำความดีเนี่ยพวอเทพเขารอรับเขารอรับคนทำความดีอยู่แล้ว ก็เทมีความสบายมีอายุก็ยืนอย่างจำที่ 5, สุด5,000ป,นนปีในเมืองสวย5,000ปีในเมืองสวยนี่โอยนักโุปีในเมืองในเมืองมนุษย์อย่างนเนี้เพราะฉะนั้นมีอุบาสกคนหนึ่งแกมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำบุญจนกระทั่งสิ้นาวลาสุดท้ายมีลูกหลายคนหกหกเจ็ดคนตอนที่แกจะหมดชีวิตเนี่ยเออราชรถที่จากเมืองสวรรค์มารับแกว่าเนี่ยรถมารับแล้วและที่นี้ก็รถเมื่อรถ จากสวรรค์มาจอดทะลเรียกว่ารถทิพย์รถเนี่ยเหมือนกับรถยนต์รถไฟอะไรอย่างนี้รถเนี่ยแกก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนอยา่าไปเส้นอยู่ก่อนทีนี้พวกลูกคก็พากันเสียใจเสียใจว่าพ่อเพ้อทำไมพ่อสมบุญมาตั้งใต่เอ้อตั้งแยะจนจะตายนี่ทำไมพ่อมาเพ้ออย่างนี้ สามพ่อก็บอกว่าเฮ้ยมันใหญ่เพอมันของจริงของจริงก็ลูกไม่เห็นน่ะเพราะว่าวัทถุนี่ตามนุษย์ที่อย่างเราเราอย่างนี้มองไม่เห็นแต่ว่าคนที่มีดวงตาเห็นธรรมสายนี่มันมองเห็นแต่ก็ไม่เห็นทีนี้พ่อก็บอกว่ามึงไม่เชื่อ เพื่อมึงไม่เชื่อมึงก็เอามะาไายเอาดอกไม้มาลอยเป็นพวกมะไราเข้านี่โยงลงไปชิคุนนี่กุจะชิมยูใหออ้อุบาศกนั่นก็ชิมยูให้แล้วก็พวกมะไยของลูกที่เขาทำมันก็ไปเาะกาะอยู่ที่ราชรถนั่น ห้อยแต่ว่าพวกที่ลูกๆก,ก็ไม่เห็นราชวรรเห็นแต่ดอกไม้มันห้อยอยู่ในบนอากาศอย่างนี้นี่ก็คือว่าเมื่อเวลาคนที่สร้างความดีเลิกเด้วยวก็าสามารถถอ,ถอนจุดดำออกไปได้อุตส่าห์ตั้งใจสร้างความดีขึ้นมาความดีก็จะช่วยเขาแล้วก็สวรรค์ก็รออยู่ ยีกว่าเราจะไปอบายอบายรอยเราเนี่ยนนะเราจะไปทุกข์ยากลำบากแท้หากว่าไปเกิดเป็นหมาก็ลำบากแท้แไม่รู้จะพูดว่าย่างไงแต่ก่อนฉันเป็นพ่อแกนะหมามันก็พูดไม่เป็นอย่างนี้มันก็ส้องเสวยกรรมไปจนกว่าจะหมดกรรมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่าทำเลยบาปาอย่าทำซะเลยยี่กว่า ให้พายการสร้างบุญสร้างกุศลเถิดสวัสดี <c oughs> เอาไมา่ตองนี้แล้ว